ท่านผู้ฟังเคยรู้สึกไหมว่า เราวิ่งไล่ตามหาความสุขกันจนเหนื่อย เราทำงานหนักเพื่อซื้อบ้านหลังใหญ่ เพื่อซื้อรถคันหรู เพื่อสะสมเงินทองมากมาย โดยหวังว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้เรามีความสุข แต่พอได้มาแล้ว ความสุขนั้นกลับอยู่กับเราแค่ชั่วคราว แล้วความว่างเปล่าก็กลับเข้ามาแทนที่ เหมือนเรากำลังตักน้ำใส่ตุ่มที่มีรอยรั่ว ตักเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักที มีเรื่องเล่าเปรียบเปรยที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งครับ ชายคนหนึ่ง เที่ยวเดินทางรอนแรมไปทั่วโลก เพื่อตามหาเพชรเม็ดงามที่สุด เขาบุกป่าฝ่าดง ปีนขึ้นยอดเขาที่สูงที่สุด ดำลงไปในมหาสมุทรที่ลึกที่สุด เนื้อตัวมอมแมม บาดเจ็บ และเหนื่อยล้าเจียนตาย จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาหมดแรงล้มลง แล้วมือของเขาก็เผลอไปล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อเก่าๆของตัวเองที่แนบอยู่กับอก และเขาก็ได้พบว่าเพชรเม็ดงามที่สุดที่เขาตามหามาทั้งชีวิต มันอยู่ในกระเป๋าเสื้อของเขามาตั้งแต่วันแรกที่ออกเดินทางแล้ว เพียงแต่เขาไม่เคยล้วงลงไปดู ชีวิตของพวกเราหลายคนก็ไม่ต่างอะไรกับชายคนนี้ เราส่งจิตออกนอกไปเกาะเกี่ยวอยู่กับโลกภายนอก จนลืมกลับมาดูเพชรที่มีค่าที่สุดที่ซ่อนอยู่ภายในกายของเราเอง สิ่งนั้นหลวงตาพระมหาบัวท่านเรียกว่าจิต และวันนี้เราจะมาค้นหาเพชรเม็ดนั้นไปด้วยกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับสู่ธรรมะนำใจนำชีวิต สำหรับท่านผู้ฟังที่เข้ามาฟังเป็นครั้งแรก ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะบางทีการที่ได้มาเจอกันในครั้งนี้ อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นโชคชะตา และถ้าท่านผู้ฟังมีประสบการณ์หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่จะพูดกันในวันนี้ อย่าลืมมาแบ่งปันเรื่องราวของท่านผู้ฟังลงในคอมเมนต์นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ในท่ามกลางความวุ่นวายของโลกใบนี้ เรามักจะได้ยินข่าวสารที่ทำให้ไม่สบายใจ ข่าวเศรษฐกิจ ข่าวโรคภัย ข่าวความขัดแย้ง พอฟังแล้วใจมันก็หนัก ใจมันก็ร้อน บางคืนก็นอนไม่หลับ ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่า ใครกันแน่ที่เป็นคนรับรู้อารมณ์เหล่านั้น ใครกันแน่ที่กำลังบ่นว่าทุกข์เหลือเกิน ร่างกายหรือเปล่า ลองพิจารณาดูนะครับ หากวันหนึ่ง ร่างกายนี้ไร้ลมหายใจ นอนแน่นนิ่งเป็นท่อนไม้ ต่อให้ใครมาด่าว่า หรือเอาของมีค่ามากองตรงหน้า ร่างกายนั้นจะรู้สึกยินดียินร้ายไหม คำตอบคือไม่เลย ร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ที่มาประชุมกันชั่วคราว หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน พ่อแม่ครูอาจารย์สายวัดป่า ท่านได้เมตตาสอนสั่งพวกเราไว้อย่างชัดเจนที่สุดว่า จิตเป็นของจริง เป็นตัวสำคัญที่สุด ท่านเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่า ร่างกายนี้เหมือนกับรถยนต์ ส่วนจิตนี้คือคนขับ รถยนต์จะแล่นไปทิศทางไหน จะชนหรือจะจอด ขึ้นอยู่กับคนขับทั้งสิ้น ถ้ารถยนต์พังไป คนขับก็แค่เปลี่ยนรถคันใหม่ แต่คนขับคนเดิมนั้นยังคงอยู่ ยังคงต้องเดินทางต่อไปในวัฏสงสาร แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า เรามักจะมัวแต่ขัดเช็ดถูรถยนต์ หาอะไรดีๆ มาแต่งรถ แต่เรากลับปล่อยให้คนขับ หิวโหย มอมแมม และตาบอดมองไม่เห็นทาง เราให้ความสำคัญกับเปลือกนอกมากกว่าแก่นแท้ภายใน ท่านผู้ฟังลองหลับตาลงเบาๆสักครู่สิครับ ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วลองถามตัวเองดูสิว่า ตอนนี้ใครคือผู้ที่รู้ว่าลมหายใจกำลังเข้า ใครคือผู้ที่รู้ว่าลมหายใจกำลังออก สิ่งที่รู้นั่นแหละครับ คือร่องรอยของจิต หลวงตาท่านสอนว่า จิตเดิมแท้นั้นผ่องใส แต่ถูกกิเลสหุ้มห่อ ประโยคนี้สำคัญมากนะครับ และเป็นประโยคที่ให้กำลังใจพวกเราทุกคนอย่างมหาศาล เพราะมันหมายความว่า โดยเนื้อแท้แล้ว จิตของท่านผู้ฟังทุกท่าน จิตของผม จิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความประภัสสร มีความสว่างไสว มีความบริสุทธิ์เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เราไม่ได้เกิดมาเป็นคนบาป เราไม่ได้เกิดมาเป็นคนไม่ดีโดยเนื้อแท้ แต่สาเหตุที่เรามีความโลภ ความโกรธ และความหลงเข้ามาครอบงำ จนทำให้เราทำสิ่งที่ผิดพลาด พูดสิ่งที่ทำร้ายคนอื่น หรือคิดสิ่งที่ทำร้ายตัวเอง นั่นเป็นเพราะสิ่งแปลกปลอมที่เรียกว่ากิเลส มันเข้ามาหุ้มห่อจิตเอาไว้ ท่านผู้ฟังครับ ลองคิดดูว่า ถ้าดวงไฟที่สว่างจ้าดวงหนึ่งที่ส่องสว่างอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเราเอากะลามาครอบ เอาผ้าหนาๆมาคลุม หรือเอาโคลนตมมาพอกทับไว้ แสงสว่างนั้นก็ลอดออกมาไม่ได้ คนที่มองจากภายนอกก็เห็นแต่ก้อนโคลน เห็นแต่ความมืดดำ แต่ไม่ได้แปลว่าแสงสว่างข้างในนั้นได้ดับไป จิตของเราก็เช่นกันครับ ความทุกข์ที่เราเผชิญอยู่ ความเครียดที่กัดกินใจ มันคือฝุ่นละออง มันคือเขม่าวควันที่ลอยเข้ามาเกาะกินใจ ปัญหาคือเรามักจะเข้าใจผิด เราไปหลงคิดว่าฝุ่นละอองเหล่านั้นคือตัวเรา เวลาโกรธเราก็คิดว่าฉันเป็นคนขี้โมโห เวลาทุกข์เราก็คิดว่าฉันเป็นคนอมทุกข์ เราไปยึดเอาอาการของกิเลสมาเป็นตัวตนของเราเสียหมด หลวงตาท่านจึงพยายามเขย่าให้เราตื่น ให้เราแยกให้ออกว่าอะไรคือจิต อะไรคือกิเลส ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะถ้าเราแยกไม่ออก เราก็จะตกเป็นทาสของมันตลอดไปครับ เหมือนเราใส่เสื้อผ้าที่เปื้อนโคลน ถ้าเราคิดว่าโคลนคือผิวหนังของเรา เราก็คงไม่คิดจะล้างออก แต่ถ้าเรารู้ว่านี่คือผิวพรรณที่ผ่องใส ส่วนนั่นคือโคลนที่มาเกาะ เราก็จะเพียรพยายามขัดเกลาชำระล้างมันออกไป ในชีวิตประจำวัน เราดูแลทุกอย่างรอบตัว เราดูแลบ้าน ดูแลรถ ดูแลเสื้อผ้าหน้าผม แต่เราเคยถามตัวเองไหมว่า วันนี้เราดูแลใจตัวเองหรือยัง เราปล่อยให้ขยะทางอารมณ์จากที่ทำงาน เข้ามาหมักหมมอยู่ในใจหรือเปล่า เราปล่อยให้คำพูดแย่ๆของคนอื่น เข้ามาทำร้ายจิตที่ผ่องใสของเราหรือเปล่า หลวงตาท่านเน้นย้ำเสมอครับว่า โลกภายนอกมันจะวุ่นวายแค่ไหน มันก็เป็นเรื่องของโลก เป็นเรื่องของสมมุติ แต่จิตนี้คือของจริง คือรากฐานของภพชาติ คือผู้แบกรับความสุขและความทุกข์ที่แท้จริง ถ้าจิตไม่ยอมรับความทุกข์สักอย่าง ใครจะเอาความทุกข์มายัดเยียดให้ก็ไม่ได้ แต่น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่ปล่อยให้จิตใจของตัวเองเป็นเหมือนถังขยะสาธารณะ ใครจะโยนเรื่องราวแย่ๆอะไรเข้ามา ก็รับไว้หมด เก็บมาคิด เก็บมาแค้น เก็บมาน้อยใจ จนจิตที่เคยผ่องใส กลายเป็นจิตที่เศร้าหมอง มืดมิด และหนักอึ้ง การที่เรามาศึกษาธรรมะ มาฟังเรื่องราวของครูบาอาจารย์ ก็เพื่อที่จะกลับมากู้คืนเพชรเม็ดนั้นครับ เพื่อที่จะกลับมาทำความสะอาดบ้านที่แท้จริงของเรา การตระหนักรู้ว่าจิตเป็นของจริง เป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุด มันเปลี่ยนมุมมองของเราต่อชีวิตไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่เราเคยวิ่งไล่ตามเงา วิ่งไล่ตามความสุขภายนอก เราจะเริ่มหันกลับมามองภายใน เมื่อเราเริ่มหันกลับมามองข้างใน เราจะเห็นความจริงที่น่าตกใจข้อหนึ่ง นั่นคือ ความวุ่นวายไม่ได้เกิดจากเสียงบีบแตรบนท้องถนน ความวุ่นวายไม่ได้เกิดจากเจ้านายที่จู้จี้ หรือเศรษฐกิจที่ผันผวน แต่ความวุ่นวายมันเกิดขึ้นที่จิตที่กระเพื่อมไหวต่างหาก ถ้าเปรียบจิตเหมือนน้ำ จิตเดิมแท้คือน้ำที่ใสสะอาดและนิ่งสงบ แต่เพราะแรงลมแห่งอารมณ์ แรงสั่นสะเทือนจากกิเลสทำให้น้ำนั้นขุ่นมัวเป็นตม และกระเพื่อมจนมองไม่เห็นก้นบึ้ง หน้าที่ของเราไม่ใช่การไปห้ามลมไม่ให้พัด ไม่ใช่การไปห้ามโลกไม่ให้วุ่นวาย แต่คือการดูแลรักษาน้ำในใจเรา ให้ตกตะกอนและกลับมาใสสะอาดดังเดิม นี่คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความเป็นมนุษย์ครับ ภารกิจในการกอบกู้เอกราชของจิตใจ ให้หลุดพ้นจากอำนาจมืดที่ครอบงำมานานแสนนาน และต่อไปเราจะมาเจาะลึกกันถึงสมรภูมิที่ดุเดือดที่สุด ไม่ใช่สงครามที่ไหน แต่เป็นการต่อสู้ระหว่างจิตผู้รู้กับกิเลสผู้บงการ หลวงตามหาบัวท่านมีเคล็ดลับวิชาที่จะเปลี่ยนเราจากผู้ถูกกระทำให้กลายเป็นผู้ดูและผู้ชนะในที่สุด แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ในค่ำคืนนี้ หรือในวินาทีนี้ ผมอยากให้ท่านผู้ฟังลองให้เวลากับตัวเองสักนิด ตัดเรื่องราวภายนอกออกไป แล้วลองสำรวจดูสิว่า เพชรในใจของท่าน ตอนนี้ยังมีประกายสุกใสอยู่ไหม หรือมีฝุ่นละอองอะไรเกาะอยู่บ้าง ค่อยๆหายใจเข้า รับรู้ถึงความมีอยู่ของจิต ค่อยๆหายใจออก ปล่อยวางความหนักอึ้งลงไป ให้เหลือไว้แต่ความรู้ตื่น เบิกบาน การเดินทางของเราเพิ่งเริ่มต้นครับ และเป็นการเดินทางที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต เพราะปลายทางนั้นไม่ใช่ที่ไหนอื่นไกล แต่คือใจของเราเอง ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราได้ทำความเข้าใจกันไปแล้วว่า จิตคือของจริง คือสมบัติล้ำค่าที่สุดที่เรามี และโดยธรรมชาติแล้ว จิตนั้นผ่องใส แต่ถูกกิเลส ความโลภ โกรธ หลง เข้ามาหุ้มห่อเหมือนฝุ่นเกาะกระจก วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีที่จะเช็ดกระจกบานนี้ และวิธีที่จะรับมือกับฝุ่นที่คอยจะปลิวเข้ามาเกาะอยู่ตลอดเวลา หลวงตาท่านเปรียบเทียบความสัมพันธ์ระหว่างจิตกับกิเลสไว้อย่างชัดเจนและเฉียบขาดมาก ท่านสอนว่า จิตเป็นนาย กิเลสเป็นข้าศึก ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในความเป็นจริง คนส่วนใหญ่กลับใช้ชีวิตในทางตรงกันข้าม เรามักปล่อยให้กิเลสเป็นนาย และจิตเป็นบ่าว ลองสังเกตดูว่า เวลาความโกรธเกิดขึ้น ใครเป็นคนสั่งให้เราตะโกนด่า ความโกรธสั่งใช่ไหมครับ แล้วจิตเราก็ทำตาม จิตเราก็เร่าร้อน มือไม้สั่น หัวใจเต้นแรง เวลาความอยากได้เกิดขึ้น กิเลสสั่งให้เราต้องซื้อ ต้องมี ต้องเป็น จิตเราก็ดิ้นรน กระวนกระวาย กู้หนี้ยืมสินเพื่อมาสนองความอยากนั้น นี่แหละ อาการที่เรียกว่ากิเลสขี่คอจิต มันจูงจมูกเราไปซ้ายทีขวาที เหมือนโคถึกที่ถูกสนทพาย หลวงตาท่านจึงเน้นย้ำให้เราเห็นภัยของมัน ท่านบอกว่ากิเลสไม่ใช่เพื่อนสนิทที่เราควรเชื้อเชิญเข้ามานั่งจิบน้ำชาในบ้าน แต่มันคือข้าศึกที่จ้องจะเผาบ้านเราให้วอดวาย มันเข้ามาในรูปแบบของความสุขฉาบฉวย คำหวาน และความหลงระเริง แต่เบื้องหลังของมันคือยาพิษ แล้วเราจะสู้อย่างไร เราไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์แบบทางโลก แต่อาวุธของนักปฏิบัติตามแนวทางของพ่อแม่ครูอาจารย์ คือสิ่งที่เรียกว่าการเฝ้าดูจิต งานของนักปฏิบัติคือเฝ้าดูจิต นี่คืองานประจำที่สำคัญกว่างานหาเงินหาทองเสียอีก เพราะงานทางโลกทำแล้วก็จบเป็นวันๆไป แต่งานดูจิตนี้เป็นงานที่ทำเพื่ออิสรภาพของชีวิต วิธีการเฝ้าดูที่หลวงตาท่านสอน ไม่ใช่การไปนั่งเพ่งจนปวดหัว ไม่ใช่การไปบังคับกดข่มไม่ให้คิด แต่คือการมีสติระลึกรู้ เหมือนเรามียามเฝ้าประตูบ้าน สมมุติว่าใจเราคือบ้านหลังหนึ่ง ที่ผ่านมาเราเปิดประตูทิ้งไว้ ใครจะเข้าจะออกเราไม่เคยรู้ โจรผู้ร้ายกิเลสก็เดินเข้าออกสบายใจ ขนของมีค่าเราไปหมด แถมยังทิ้งขยะไว้เกลื่อนกลาด แต่พอเราเริ่มฝึกดูจิต ก็เหมือนเราจ้างยามมาเฝ้าหน้าประตู ยามคนนี้ชื่อว่าสติ พอความโกรธเดินมาหน้าประตู สติเห็นปุ๊บ ร้องทักปั๊บว่า อ๋อ ความโกรธมาแล้ว แค่เห็น แค่รู้ทัน เชื่อไหมว่ากิเลสส่วนใหญ่ พอมันถูกเห็น พอมันถูกจับได้ มันจะเขินอายแล้วถอยหนีไปเอง มันกลัวแสงสว่างแห่งสติ แต่แน่นอนว่าในช่วงแรก ยามของเราอาจจะยังอ่อนแอ ยังขี้เกียจ เผลอหลับยามบ้าง ปล่อยให้กิเลสหลุดลอดเข้าไปบ้าง ก็ไม่เป็นไร ให้รู้ตัวแล้วตั้งหลักใหม่ อย่าไปโกรธตัวเอง อย่าไปหงุดหงิดที่เผลอ เพราะความหงุดหงิดนั้นก็คือกิเลสอีกตัวหนึ่งที่ซ้อนเข้ามาหลอกเรา เพื่อให้การเฝ้าดูนี้มีพลัง หลวงตาท่านจึงสอนถึงความสำคัญของสมาธิ ท่านบอกว่า สมาธิคือฐานให้เห็นจิต ลองนึกภาพน้ำในโอ่ง ถ้าเราเอามือไปกวนน้ำตลอดเวลา น้ำกระเพื่อมไหว เราจะมองเห็นก้นโอ่งไหม ไม่เห็นใช่ไหมครับ เราจะเห็นเงาตัวเองในน้ำชัดไหม ก็ไม่ชัด จิตที่ฟุ้งซ่าน คิดเรื่องงาน ห่วงเรื่องลูก กังวลเรื่องอนาคต ก็เหมือนน้ำที่ถูกกวน มันไม่มีกำลังพอที่จะไปเห็นเล่ห์เหลี่ยมของกิเลส สมาธิคือการทำให้น้ำนั้นนิ่ง เมื่อน้ำนิ่ง ตะกอนก็นอนก้น ความใสก็ปรากฏ การทำสมาธิในแบบที่เข้าใจง่ายที่สุด คือการนำจิตกลับมาอยู่กับบ้านของมัน นั่นคือลมหายใจ หรือคำบริกรรม พุทโธ หลวงตาท่านเน้นเรื่องพุทโธมาก ให้ระลึกถึงพุทโธ พุทโธ ทุกลมหายใจ ให้จิตเกาะอยู่กับพุทโธ เหมือนลูกลิงที่เกาะแม่แน่นไม่ยอมปล่อย เมื่อจิตอยู่กับพุทโธ จิตก็ไม่ได้ไปอยู่กับความคิดปรุงแต่ง เมื่อไม่ปรุงแต่ง จิตก็เริ่มสงบ เริ่มมีกำลัง เริ่มรวมตัวเป็นหนึ่ง ความสงบที่เกิดขึ้นนี้ มันชุ่มเย็นมาก มันเป็นความสุขที่ไม่อังอาศัยวัตถุ เป็นความอิ่มเอิบจากภายใน และเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิแล้ว นี่แหละคือฐานที่มั่นคง เหมือนเรายืนอยู่บนที่สูง มองลงมาเห็นข้าศึกกำลังเดินทัพเข้ามา เราจะเห็นชัดเลยว่า อ๋อ นี่ความโลภกำลังก่อตัว อ๋อ นี่ความน้อยใจกำลังผุดขึ้นมา เห็นมันเกิด เห็นมันตั้งอยู่ แล้วก็เห็นมันดับไป ในชีวิตประจำวันของท่านผู้ฟัง ไม่จำเป็นต้องรอไปวัดถึงจะปฏิบัติได้นะครับ ท่านสามารถปฏิบัติบูชาหลวงตาได้เลยในขณะที่รถติด ขณะที่ล้างจาน หรือขณะที่นั่งประชุม เพียงแค่ดึงความรู้สึกกลับมาที่กาย ที่ใจ หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ ใครพูดอะไรมากระทบหู ให้สักแต่ว่าได้ยิน อย่าเพิ่งรีบปรุงแต่งว่าเป็นคำด่า เป็นคำชม ให้สติมันกั้นไว้ก่อน ท่านผู้ฟังครับ การฝึกจิตให้มีสมาธิและมีสติ คือการสร้างเกราะคุ้มกันภัยที่ดีที่สุด โลกข้างนอกอาจจะร้อนระอุ แต่ถ้าใจเรามีพุทโธเป็นวิหารธรรม ใจเราก็จะร่มเย็น เหมือนเรามีห้องแอร์ส่วนตัวเคลื่อนที่ไปได้ทุกที่ แต่อย่างไรก็ตาม ลำพังแค่สมาธิ แค่ความสงบ ยังไม่สามารถปราบกิเลสให้สิ้นซากได้ครับ เหมือนเราเอาก้อนหินทับหญ้าไว้ พอยกหินออก หญ้าก็งอกขึ้นมาใหม่ได้อีก สมาธิทำได้เพียงทำให้กิเลสสงบระงับชั่วคราว เพื่อพักผ่อนและสะสมกำลัง แต่การจะขุดรากถอนโคนกิเลส เพื่อไม่ให้มันกลับมางอกได้อีกตลอดไป จำเป็นต้องใช้อาวุธที่ทรงอานุภาพที่สุดในทางพุทธศาสนา นั่นคือปัญญา ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเรารู้ว่าจิตคือสมบัติล้ำค่าที่แท้จริง มาจนถึงการสร้างฐานที่มั่นด้วยสติและสมาธิ เพื่อเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของข้าศึกคือกิเลส วันนี้เราเดินมาถึงจุดตัดสินแพ้ชนะครับ จุดที่เราจะต้องหยิบอาวุธที่คมที่สุดขึ้นมา เพื่อตัดพันธนาการที่ผูกมัดเราไว้กับความทุกข์มานับภพนับชาติไม่ถ้วน หลวงตาท่านสอนว่า ปัญญาคือการผ่ากิเลสออกจากจิต ทำไมต้องใช้คำว่าผ่า เพราะกิเลสมันไม่ได้เกาะเราแบบหลวมๆ แต่มันแทรกซึม มันฝังลึก มันเนียนสนิทไปกับเนื้อของจิต จนเราแยกไม่ออกว่า อันไหนจิต อันไหนกิเลส เหมือนเนื้อร้ายที่เกาะกินอวัยวะ หมอฝีมือดีต้องใช้มีดที่คมกริบ ผ่าตัดเอาเนื้อร้ายออก โดยไม่ให้กระทบกระเทือนเนื้อดี มีดหมอเล่มนั้น ในทางธรรมก็คือปัญญา ปัญญาในที่นี้ไม่ใช่ความฉลาดทางโลก ไม่ใช่ปริญญาบัตร ไม่ใช่การจำตำราได้แม่น แต่ปัญญาทางธรรมคือการเห็นความจริง เห็นสัจธรรมตามความเป็นจริง โดยเฉพาะความจริงที่ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หลวงตาท่านมักจะสอนให้เราพิจารณาร่างกาย เพราะร่างกายคือสิ่งที่กิเลสใช้เป็นเครื่องมือหลอกล่อเรามากที่สุด เราหลงว่ากายนี้สวยงาม เราหลงว่ากายนี้แข็งแรง เราหลงว่ากายนี้คือตัวเรา ปัญญาจะเข้าไปแยกส่วนดูเลยครับ ว่าที่ว่าสวยเนี่ยตรงไหน หนังหรือ เนื้อหรือ กระดูกหรือ ถ้าลอกหนังออกยังจะน่าดูอยู่ไหม ถ้ามองทะลุลงไปถึงตับไตไส้พุง มันยังน่าพิสมัยอยู่ไหม การพิจารณาแบบนี้ไม่ใช่เพื่อให้เราเกลียดร่างกายนะครับ หรือให้ปลงตกจนหดหู่ แต่เพื่อให้เรารู้เท่าทันความจริง เพื่อคลายความยึดติด เมื่อปัญญาทำงานมันจะเริ่มเกิดคำถามว่า เอ๊ะ ที่เราโกรธแทบตายเพราะเขาว่าเราอ้วน ว่าเราแก่ แท้จริงแล้วเขากำลังว่าก้อนธาตุสี่ก้อนนี้ต่างหาก ไม่ได้เกี่ยวกับจิตใจเราเลย เอ๊ะ ที่เราอยากได้ของสิ่งนี้จนนอนไม่หลับ สุดท้ายมันก็ต้องพังไป เราเองก็ต้องตายจากมันไป แล้วเราจะแบกความทุกข์ไว้ทำไม เมื่อปัญญาเห็นแจ้งแบบนี้บ่อยๆเข้า ความยึดมั่นถือมั่นมันจะคลายตัวครับ เหมือนคนกำก้อนถ่านร้อนๆไว้ในมือ พอรู้ว่าร้อน พอรู้ว่านี่คือถ่านไฟไม่ใช่เพชรพลอย เขาก็จะสลัดทิ้งทันที เขาจะไม่กำมันไว้อีกต่อไป การสลัดทิ้งนี่แหละครับ คือการที่กิเลสหลุดล่อนออกจากจิต และเมื่อกิเลสตัวสุดท้าย คืออวิชชา หรือความไม่รู้ ถูกปัญญาทำลายลง สิ่งที่ปรากฏขึ้นคือสภาวะที่หลวงตาท่านกล่าวว่า จิตที่พ้นแล้ว ไม่เกิด ไม่ดับ นี่คือจุดสูงสุดของพระพุทธศาสนาครับ คือสภาวะนิพพาน หลายคนเข้าใจผิดว่า นิพพานคือความสูญเปล่า คือการหายวับไปไม่มีเหลือ แต่หลวงตามหาบัว ผู้ซึ่งเป็นพยานแห่งธรรมในยุคปัจจุบัน ท่านยืนยันเสียงหนักแน่นเสมอว่า นิพพานไม่สูญ สิ่งที่สูญไปคือกิเลส คือความทุกข์ คือความเกิดแก่เจ็บตาย แต่ธรรมธาตุหรือจิตบริสุทธิ์นั้นยังคงอยู่ เป็นบรมสุข เป็นความเที่ยงแท้ถาวร ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป เป็นอิสรภาพที่ไม่มีขอบเขต ท่านผู้ฟังครับ ถึงแม้ว่าสภาวะนิพพาน อาจจะดูเหมือนเป้าหมายที่ไกลตัวสำหรับคนธรรมดาอย่างเราๆ ที่ยังต้องทำมาหากิน ยังต้องเลี้ยงดูครอบครัว แต่หลักธรรมของหลวงตาสามารถนำมาใช้ได้ทันทีในปัจจุบัน เพื่อให้เราสัมผัสนิพพานน้อยๆ ในชีวิตประจำวัน นิพพานน้อยๆ คืออะไร คือชั่วขณะที่ใจเรายอมรับความจริงได้ คือชั่วขณะที่ใจเราให้อภัยได้อย่างบริสุทธิ์ใจ คือชั่วขณะที่ใจเราปล่อยวางความอยาก แล้วพอใจในสิ่งที่มี คือชั่วขณะที่ใจเราว่างเว้นจากการปรุงแต่ง สงบ เย็น นั่นแหละ รสชาติของความหลุดพ้นที่จับต้องได้ เมื่อใดก็ตามที่เราใช้ปัญญา มองเห็นปัญหาเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว ไม่เอาใจไปแบก เมื่อนั้นเราก็ได้ผ่าความทุกข์ออกจากใจได้เปลาะหนึ่งแล้ว สะสมความหลุดพ้นเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ไปเรื่อยๆ เหมือนเก็บหอมรอมริบ วันหนึ่งมันจะเต็มเปี่ยม และพาเราไปสู่อิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ได้ในที่สุด ท่านผู้ฟังครับ เส้นทางสายนี้ไม่มีใครเดินแทนใครได้ หลวงตาพระมหาบัว ท่านเป็นเพียงผู้ชี้ทาง ท่านเป็นเหมือนคนถือตะเกียงส่องนำทางให้ในความมืด แต่เท้าที่จะก้าวเดินต้องเป็นเท้าของท่านเอง อย่าเพิ่งเชื่อว่าทางนี้ดี จนกว่าท่านได้ลองเดินเอง ได้ลองชิมรสแห่งธรรมด้วยใจของท่านเอง ก่อนจากกัน ผมอยากชวนท่านผู้ฟังตั้งคำถามกับตัวเองสักข้อหนึ่งครับ ในชีวิตที่เหลืออยู่นี้ เราจะใช้เวลาไปกับการสะสมสิ่งที่ต้องทิ้งไว้ในโลก หรือเราจะแบ่งเวลามาดูแลรักษาจิตดวงนี้ เพื่อนแท้เพียงคนเดียวที่จะเดินทางไปกับเราตลอดกาล คำตอบของท่านจะเป็นตัวกำหนดทิศทางชีวิตนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปครับ หากท่านผู้ฟังเห็นว่าเรื่องที่เล่าในวันนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดถูกใจและกดติดตามธรรมะนำใจนำชีวิตไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้จัดทำเรื่องราวดีๆต่อไป ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้ฟัง ได้คิด และได้ปฏิบัติในวันนี้ จงเป็นเหตุให้ท่านมีความสุข ความสงบ และมีดวงตาเห็นธรรม พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ